สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ
เย้
และนี่คือเบื้องหลังของเรา
เฮ้ยเบื้องหลังอะไรพี่โปรด
ไปสตูพี่อู
อู
ไหนอ่ะ
อูไหน อู ทอน อูธนาธรเหรอ
เธอ หัวใจกระดาษ
ตะเกียกตะกายทุ่มเทอ๋อใช่ไหมใช่ไหม
แฮ่ ไม่ใช่
อูไหนอ่ะ อ้าวแล้วอูไหนอ่ะ
อูจุน
อูจุนเฮ้ยพี่อูไฮเอ็นนะนะ
ใช่ครับ
โอ้โห อยากไปอยากไป
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นอุโมงค์น้ำกัน
ลูกเรามาบังแดดให้เราด้วยนะ เราเลี้ยงลูกมาดี
อยู่แล้ว
เยี่ยมใหญ่
ไปเลย เราที่เราจะไปบุกสตูดิโอพี่อู๋จุนเนี่ยก็คือพี่อู๋จุนเนี่ยเขาจะจัดการถ่ายการแข่งขันแบบใหญ่ที่สุดเท่าที่ บริษัทไฮเอ็นของพี่อู๋เนี่ยจัดขึ้นมาเลย
ในรอบ
เออ
ในรอบสิบปีใช่ไหม
ในในรอบสิบปี
ของพี่อู๋
ใช่ครับแล้วพี่อู๋ก็เลือกเราเป็น ยูทูบ <laughs> จะคุยซะหน่อยจะคุยเออเป็นผู้ช่วยเออ
อันดับหนึ่ง
เออใช่อันดับหนึ่งเนี่ยแม้ถึงว่าพี่พี่โปรดถึงแบบนี่ไงนี่ย้อมสีผมมาแล้วเรียบร้อยแหม อู่น้อยอู่น้อยด้วยที่เราเป็นเจ้าของเขาค้อใช่ไหม อ๋อไม่ใช่คนละกัน <laughs> เป็นเจ้าของ Amazing Dinosaur เขาค้อนี่
เรามาเป็นเจ้าของที่นี่แล้วเหรอครับ
<laughs> นี่ครับเนี่ยแล้วนี่เรามีเรามีเจ้านาย
หัวหน้าเผ่าหัวหน้า
เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าของเราเทคโอเวอร์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ด้วย
เออ
อุปกรณ์และทรัพยากรที่เรามี
ครับ ใช่
ซึ่งเขาไม่มี
ใช่อ่า
มีอะไรบ้าง
มีหุ่นบับเบิลบีไดโนเสาร์เดินและขยับได้ แล้วก็ Predator
เอ้ย Predator นี่ตัวทีเด็ดของเราเลยงั้นเราไปเอาอะไรก่อนดี
ไปเอากล้อง
ได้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  เออนี่ เดี๋ยวเราไปดู Predator กันก่อนดีกว่า Predator ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตัว Predator
อ่า อยู่ ที่ไหนสักที่ของโลกนี่แหละครับ
กวนตีนขมับแม่ง
เยี่ยม
เดี๋ยว
เยี่ยม
นี่ใช่เจ้าของจริงเปล่าเจ้าของอะไร
เดี๋ยวพี่โปรดเล่น
มั่วว่ามาแบบสวมรอยเข้ามา
พี่โปรดเล่นกูซะแล้วเออ เป็นมุกเป็นมุกอ่าจริง
โอเค
จริงจริง
โอเค
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปเลยไหม
ไป
ไปเราพร้อมแล้วไปกันเล
ไป
ย
มั่งเนี่ย
เอ้ย
มาดูดิ
อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไฮโยไฮโย
ไฮโยเจลลี่
ของดีชิมหน่อย
ของดีของพี่อู๋
อืม
เนี่ย
ได้รสอะไรพี่พี่ตูนได้รสอะไรไป
สีเขียว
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 แอปเปิ้ลหรือเปล่า
องุ่น
องุ่น
เหรอ
แอปเปิ้ลเขียว
กู
อืม
กู
อร่อย
กูจะจะโฆษณาให้เขาหน่อยเพื่อพูดผิดซะละ
เฮ้ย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 
เอ้ยเออ เออเออ
เปียก
จะหมดแล้ว
เออ อ้าวเรียบร้อย ไม่เหลือ
ดีอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะ
โอเค
เข้าถ้ำเรืองแสงกัน
เออ
จะไปทำอะไร
ฮะ
เข้าไปทำอะไรห้ามเรืองแสง
เอา Predator
เอออ๋อเอาไปซ่อนไว้ในนี้เหรอเนี่ย
อืมใช่ครับ
นี่
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
เออแล้วแล้วพี่พี่โปรดรู้ยังว่าตัว Predator เนี้ยใครเป็นคนใส่ เอ
อ่าผมยังไม่รู้
อ เนี่ยตอนเนี้ยพี่พี่ตูนเนี่ยจะเป็นคนใส่นะ
แต่ อ่ะ
เพราะว่าหน้าตาเหมือน
เออ
Predator ไง
โอ้โหเดี๋ยวนะโหมืดมืดตึ๊บเลยว่ะเฮ้ย
ใช่จะเป็นแบบเรืองแสงแบบเนี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง คือตรงนี้โอ้เรื่องแสงสวยมาก
เนี่ย
เฮ้ย ทำทำไมทำไมพี่โปรดเราต้องขัง Predator ไว้ในนี้ด้วยอะ
เพราะว่ามันจะบุกไปที่อื่น
อ๋อ
นี่ไงครับ
ไหนไหนโอ้โหนี่ไงเฮ้ย โหดจัด
เดี๋ยวผมจะเข้าไปสวมชุด Predator แบบไอรอนแมนเลยนะ
เออ
กระโดดเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ไอ้นี่อันนี้ไม่
กระโดดเข้าไปเลย
นะ
เท่ว่ะหันนี่หัน
เออเฮ้ยเออสวยว่ะเฮ้ยหัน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 ดิหันดิโอ้หันดิเออที่เอ้ยโคตรเท่อะ
เดี๋ยวครับ
ครับ
มีพิกัดไหมครับ
พิกัด เอาแขนมาเดี๋ยวพี่กัดให้
ตอนนี้เราตัดสินใจยกมาทั้งหุ่นนะครับเพราะ
ทั้งหุ่นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าถอดถ้าถอดเป็นชิ้นๆเนี่ย
เออ
น่าจะลำบาก
นั่นมันนานไปนะตะกี้กว่าจะออกมาแต่ละชิ้นที่นานมากเดี๋ยวเขากำลังมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ อ่า
เอ้ยมาอย่างนะ
ฮัลโหลก็แล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ นี่ต้องต้องพี่นุ้ยให้พี่นุ้ยยกมา
พี่หนุ่ยสายเดี่ยว
ขาขาด <laughs> อ้าวแล้วอย่างนี้พี่โปรดอันนี้ปกติเนี่ยไอชุด Predator เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีคนใส่ไหม
มีครับ
อ๋อ
แต่จะเป็นนานนาน
ตัดตั้งนานมาแล้วใช่ไหมช่วงแรกๆเนาะ นี่ก็จะมี ส่วนประกอบถุงมืออ่าสนับแขนอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นหน้ากาก ส่วนนี้ก็เป็นเกราะตรงตรงตัวพร้อมปืนเนาะพี่โปรดใช่ไหม
อ่า
มีปืนด้วยเนาะอ่านี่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 
หรือจะเรียกว่าชุดก็ได้นะ
อ่านี่น่าจะน่าจะเป็นชุดตรงเกราะเกราะหน้าอกเนาะอืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวคือ
มันใส่ลูกกระสุนอะไร
นั่นน่ะเด็
ลูกกระสุนมันแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ดูอันนี้ดิ
นี่
ขีปนาวุธแน่เลย
อ๋อนี่น่าน่าจะยิงมาบ่อย <laughs> ยิงมาหลายลูกแล้วนี่ไปดูช่วยพี่ๆเขาถอดดิ อันนี้พี่ปุ้ยพี่นุ้ยพี่ตูนกำลังถอดกันอยู่นะ ตุ้งแช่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  เออได้ว่ะนี่ได้
ตอนนี้เราได้ Predator ไปแล้ว
อ่ะต่อไป
ต่อไปเราจะไปเอาไดโนเสาร์
เอาไดโนเสาร์
ครับ
พี่อู๋ต้องการสองตัวนะเรามีถึงสองตัวไหม
สามตัว
โอ้โหเป็นไงล่ะเออเรามีสามตัวไปนำเลย
ไป
ไปไหนดี
ไปทางนี้แหละ
เออเอาแบบไม่ต้องเข้าเขาวงกตเนาะ
เออ
นี่จริงๆเราก็มีหลายตัวนะเออ
อ่า
เออ
นี่เอาปะล่ะ
เออพี่ตูนนี่ก็จะเป็นแผนก Predator นะ อยู่ในเอ่อร่วมร่วมเฟรมเกมเกมของพี่อู๋แหม
ถ้ารูดซิปไม่ออกก็ช่วยผมด้วยนะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้มันอะไรเนี่ยมันเฉพาะเจ้าที่เนี่ยเหรอ
จริงๆมันเฉพาะเจ้าหน้าที่
ครับแล้ว
แต่เราเป็นเจ้าของ
นี่ โอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ
อารมณ์แบบ
แม่งร้ายว่ะ
เอาเพื่อนมาเล่นเฮ้ยไปบ้านกูเปล่า
เออเออเออ
ไดโนเสาร์นะ
เออเออ
เอาสองตัวใช่ไหม
ใช่สองตัว
ถ้าผมแนะนำอ่ะ อันเนี้ยหนึ่งตัว แล้วก็ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เพราะตัวนี้มันดูดุ
เฮ้ยมันไม่ใช่มีสามเนี่ยพี่โปรดนี่มันห้าตัว
ไม่ใช่ ข้างในมันอันนี้ข้างในตัวข้างในมันมันอันนี้แล้ว
แต่แต่ตัวนั้น อ๋อแต่ตัวนั้นเสียใช่ไหม
อ่าเสียแล้ว
เฮ้ยแต่แต่ถือว่าเราก็นับไงเรามีทั้งหมดห้าตัวไง
เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ครับนี่
นี่
หน้าตาของมัน
อ่ะดึงดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
เออ นี่นี่นี่เอ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยฮะทำไมพี่ปุ้ยทำไม ยกไปเลยนะเออนี่เราหลอกว่าเราเป็นเจ้าของเขานะเดี๋ยวนี้เออเราหลอกว่าเราเป็นเจ้าของนะจริงๆแล้วอะ พี่โบดพี่ขอถ่ายข้างในได้ไหม
ได้ครับ
อ่าไหนเปิดให้พี่ดูหน่อยดิมันต้องยังไงบ้าง
กลัวซิปแตก
เปิดดีๆนะเออ
พี่ถอดให้เดี๋ยวพี่
เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนโดนเหมือนคลอดออกมาจากตรงนี้เลยว่ะ เอ้ยโอ้โหขอเข้าไปดูข้างในหน่อย เฮ้ย นี่นะมันจะมีจอ
มันต้องใส่แบตก่อนครับถึงมันจะเป็นภาพ
อ๋อเป็นภาพใช่ไหม
มาเป้ไป
แล้วเราจะขยับหัวมันยังไงอ๋อมีที่บีบครับเฮ้ยทุกคนมีที่บีบเฮ้ยมีพัดลมด้วย
ใช่แก้ร้อนแก้ร้อน
อ๋อนี่ไง
อีกหน่อยอนาคตเขาจะติดแอร์ข้างใน
อ๋อ
โอ้สบาย
พี่โปรดมายืนข้างหน้าดิพี่โปรด
นี่ครับ
อ่าเห็นไหมเห็นพี่โปรดไหมเพื่อนๆเฮ้ยโอ้โหเจ๋ง
ตัวไหน
ใครใส่ตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อพี่
หนุ้ย
พี่นุ้ยเป็นตัวสีเหลืองส้มนี่นะ
โจ
โอเคพี่โจ
โจตัวนู้นนะครับ
พี่โจจะกลายเป็นตัวสีบลู เออเพราะตอนนี้เหลือพี่โจคนเดียวแล้ว
แล้วผมจะใส่ตัวนี้ไหม
หมดแล้ว
อ่ะลอง
พี่โจลองลองดิลองลองเทสฮะ
พี่มด
ลองบังคับโชว์หน่อย
ตัวนี้ ใส่ได้เปล่า
อันนี้มันตัวน้อยใช่ไหมตัวลูกใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เอาไป
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เราก็เตรียมไดโนเสาร์กันเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูบับเบิ้ลบี
เย้คันนี้บับเบิ้ลบีเนี่ยก็คือเป็นของพี่ปุ้ยแล้ว
ครับ
พี่ปุ้ยจะเป็นคนใส่ที่พี่ปุ้ยไม่ยอมกลับดาวเพราะว่ายังไม่ได้เดอะคิวไปใช่ไหม
อ่า
อ้าว เดี๋ยวทำไมคนนี้นิ่งเลยวะ ยังอยู่ใช่ไหม <laughs> เอออ่ะนั่นแหละขี้เล่นซะด้วย นี่มาแล้ว
โอ้
โอ้โห นี่พี่โจยกอะไรมาเนี่ยคือส่วนไหน ขา
ขาฝั่งซ้ายหรือเปล่าวะ
เออ
เออฝั่ง
ขาขานี่สองของพี่พี่นุ้ยเนี่ยจะเป็นแขนนะ
ฝั่งฝั่งฝั่งซ้าย
เฮ้ย เป็นนิ้วนิ้วคุ้นๆนะ
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าหมายเลขหนึ่งอ๋อ ก่อนจะเป็นเชฟโรเลตนะ ก็จะเป็นโฟล์คสวาเกนก่อน
ถ้าเป็นโฟล์กก็จะ
พอดีว่าผมไม่เคยดู
ฮะ อ๋อ
ไม่เคยดู
ครับ ว่าไงนะพี่ปุ้ย ถ้าเป็นโฟล์กก็เป็นอะไรนะ
โฟล์กมันจะคลาสสิกแต่ถ้าเป็นอะคูสติกมันจะทันสมัย
เอ้ยเอ้ยคล้องจอกันด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นโอ้หัว เอ้ย มีไฟด้วยว่ะ
มีเสียงด้วย
เออ ตอนนี้ ตอนนี้นี่ไง พี่พี่โปรดนี่เห็นไหม
ทีฮะ ปล่อยแล้วพี่
อ๋อ ใส่ขาก่อน นี่นะ
ต่อขาเทียม
สวมเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็จะมี
ที่หลับนะครับ
มีที่ล็อกครับ
เอาข้างมา
ฮะ
อ๋อ นี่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  ใช่ใช่ล็อกขาก่อน มันหนักมากไหมถ้าใส่ครบชุดแล้ว
ไม่ไม่หนักครับ
อืม
ก็จะมีขา ขานี่แหละที่จะหนัก
อ๋อ ถ้าเดินบ่อยๆ ใช่ไหม ถ้าเดินไกลๆ ก็น่าอาจจะได้
ถ้าล้มทำไงครับ
ถ้าล้มก็ลุกสิครับ
นี่ เออ เท่ พอใส่ปุ๊บแล้วดูดูเท่ขึ้นเยอะเลย
เอาแล้วตอนไม่ใส่เหรอครับ
<laughs> ก็เท่อยู่แล้วไง ก็หมายถึงว่าเท่ขึ้นเยอะ
ใส่ใส่หัวอย่างเดียวก็เท่แล้วแค่ไม่เห็นหน้าพี่ปุ้ยก็เท่แล้ว
อืม
ไม่เห็นหน้าพี่ปุ้ยกระเทย
<laughs> อ้าว นี่ไงบับเบิ้ลมีน้อย จะให้เพื่อนๆเห็นแบบว่าการใส่ครั้งแรกนะ เน่ เท่ว่ะ เออ พี่อู๋นี่ได้ไดโนเสาร์บับเบิลบีแล้วก็พีเดเตอร์ไปนี่ถือว่าคลิปนี้เจ๋งแน่นอน
อืม
ใช่ไหมคลิปพี่อู๋นี่เจ๋งแน่นอน
อ่ะ
เอ
เขาลงทุนเยอะมากเลยนะ
อ ใช่ใช่ใช่
อุ้ยจนหัวเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
ว่าอยู่ เฮ้ยฝนเริ่มตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็นว่าปิดกล้องแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันเดินทาง ตอนนี้ก็ทีมงานครบแล้วนะ ก็เหลือแค่พี่โจคนเดียว <laughs> เราไปเลยไหม ไม่ต้องรอ
ไปเลย
<laughs> เออ พี่โปจัดการเลยนะ
ทำไมถึงมาสาย ตอบคำถามครูมาเดี๋ยวนี้ ทำไมมาเรียนสาย
เฮ้ย เรียกดิตามเลยทำไมถึงมาสาย <laughs> นี่เราก็ไปสองคันแล้วนะสองคันมีกระบะคันหนึ่งรถตู้คันหนึ่งแล้วก็พี่พี่นุ้ยนี่จะขี่แยกเอาซิตี้ไปทำคันหนึ่ง
อืม
คันนี้คือจะทำเป็นแบบอะไรนะเป็นรถแบทแมนใช่
แบทแมนปะ
โอ้โห สุดยอด จำภาพนี้ให้ดีนะ
ดังมากนี้ไว้
เออต่อไปมันจะเป็น The Dark Knight เอ
ทุกคนถ่ายแคปไว้เลยอะ
อ เออ ถ่ายแคปไปเลยนะ อ้าว สวัสดีครับ ไอโชสโปรด
ไอ้ชอบ
เออ แล้วมาทำไมครับไอโชสโปรด
มากิน เค เอฟ ซีครับ
เค เอฟซี หิวแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า นี่ เค เอฟ ซี สาขา ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตอนนี้น่าจะอ่างทอง อ๋อนครสวรรค์
เออ ใช่ หิวแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่ะ ลุยเลย เอาอะไรดี ไปนำทัพ ตอนนี้เราพบชายผู้ต้องสงสัยสองคนครับ ที่มีรูปร่างคล้ายกับที่ผู้เสียหายแจ้งมานะฮะ ว่าใส่เสื้อสีดำมีลาย หน้าคนประมาณหกคนอยู่ที่หน้าอกนะครับ ข้างหลังเขียนว่า X-ไรเด้อ นะ แล้ว ยิ่งคนใส่หมวกนี่แบบเหมือนเหมือนเหมือนคนในเสื้อหน้าอกมากเลยครับ คนคนสุดท้ายนะ แถบสีเขียวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยเหมือนเหมือนคนเนี้ยเหมือนคนเนี้ย
เหมือนเนี่ยเหมือนทำเองอะ
เอ้ย คนนี้เหมือนเคยเห็น เดินอยู่แถวตลาด รถไฟพิษโลกนี่หว่า <laughs> ที่เคยที่หาบที่หาบอะไรด้วยแล้วก็ร้องเพลงอะไรไปด้วยนะจำไม่ได้อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไอ้ที่ไปหน้าโรงเรียนกู
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสิงห์บุรีแล้ว
ใช่
กำลังจะเข้าเลย เบื่อเบื่อ
เออ เบื่อเหรอ
เล่นดีกว่า
โอ้เบื่อง่ายอะเราอะ <laughs> เอางี้ดีกว่า
ไม่เล่นกับพี่ตูน
ใช่อะไรอ่ะ
พยานชนะ
เอาเอาเริ่มต้นอะไรลงลงท้ายด้วยอะไรดีกว่า
อ่ะ
อ่า
ต้นด้วยข้าวลงท้ายด้วยสวย
อ่าขึ้นต้นด้วยข้าวลงท้ายด้วยสวยข้าวอะไร
อ่ะโทษก่อนนะ
ข้าวสวย
ข้าวสาร
ข้าวสารเอา
สารฝัน
สารฝันนะได้ฝันอ๋อนึกว่าฝันเปียกไม่ได้นะ
สารฝัน ร้าย ร้ายเหรอ
อะไร
ร้ายแรงร้ายแรง
โอ้ไรแรงแรงแรงดีดีสวย
ไม่ ดีมาก
เออ
มากมาย
อ่ะไม่เลิฟได้อ่ะ
Lovely lovely
โอ้เฮียนะ
อะไรวะเนี่ย จะตอบลี่สวย
เราเรียอะไรวะเนี่ย
นี่ไหน เอา love you I love you love you you อะไร
ยูเทิร์นเอา ยูเทิร์น
left อ่ะเธอ left left right
turn left เอ้ยแล้วก็เล็บขบไปเลย
บอกก็ left สวย
เล็บสวยเออจะได้จบสักที
จบสักที
โอเคเดี๋ยวเราก็จะใกล้ถึงอะไรนะอ่างทองแล้วพี่โปรด
อ่า
เราจะได้ไปเอารถไปไว้กันแล้วก็ไปหาพี่อูกันยูฮู
ตอนนี้ถึงอ่างทองแล้ว
อ่างทองแล้วนี่แหละที่เราจะเอารถมาไว้กันใช่ไหม
ครับ
ไปดูรถของเราหน่อยที่เราจะใช้ที่บน Amazing เขาค้อตอนนี้ไปถึงไหนแล้วไป ไปดูหน่อย นี่เป็นไงล่ะ advance มากคันนี้
มีจะมีเครื่องโม้ปูนอยู่
เออไม่ใช่อันนี้คือส่วนของไอพ่นอ่าตอนนี้ถึงไหนอันนี้คืออะไรอันนี้ส่วนนี้ก็เป็นที่นั่งใช่ไหม
อ่า น่าจะเป็นที่นั่ง
ที่นั่ง โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของคนขับนะก็มีพนักงานขับรถให้ โอเคโอ้ยสวยนะเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือก็ลงสีก็ได้แล้วเรียบร้อย
ลงสีดำ
ตกแต่งอีกนิดหน่อยมีสองคันใช่ไหมพี่ตูนมีคันนี้แล้วคันนู้นนั่นน่ะ คันนู้นกำลังเปลือยอยู่
ครับ
สองคัน
แล้วเดี๋ยว
แล้วก็กำลังจะเอาซิตี้มาอีกคันนึง
ครับ
เออ เรียบร้อยงานนี้
เพิ่มอีกคันหนึ่งเป็นสามคัน
สามคันแล้วคันนี้
เราจะไปขับแว้นกัน
เออ
นะตูนรถเนี้ยไปใช้งานอะไรหรอ
รถนี้ก็ไว้ส่งคนขึ้นไป
รับส่งคนที่
รับส่งคนที่ Amazing Dinosaur เขาค้อ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเอารถมาจอดแล้วไงจะได้ไม่ต้องเดินไป
เพราะว่า
มีรถรับส่ง
เดี๋ยวนี้มันกว้าง
ใช่ตอนนี้
<laughs> พื้นที่เราประมาณเจ็ดร้อยเอเคอร์
เออเจ็ดร้อยคือเราขยายไปแล้วนี่นี่นี่ต้นแบบใช่ ต้นแบบคือคันนี้นี่จะแต่งแบบคันนี้เลยซิตี้คันนี้ลองเทียบดู แหม
พวกเรา X-ไรเด้อ